Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
พบกับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะ วันนี้จะพามาดูอะไรที่แปลว่า spring ค่ะ spring springing up นะคะ spring แปลว่าฤดูใบไม้ผลิผลิอย่างไร ตามไปดูกันเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นี่เอง สวัสดีค่ะ ไทยชาม พาชมใบไม้ผลิค่ะ ใบไม้ผลิของจริง แบบนี้นะคะคือการผลิออกจากกลีบดอกของดอก Hortensia ค่ะ Hortensia ดูกันเลยว่าใบแรกที่เขาบานออกมา อันนี้ยังไม่บานนะคะ ใบแรกที่บานออกมาเราก็มาดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดอกไม้ที่เป็นเถานะคะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่อันนี้คือใบแรกค่ะ ที่โผล่ออกมาแล้วค่ะ โผล่ออกมาแล้ว ตอนแรกเขาก็ตูมๆแบบนี้นะคะ แบบอันนี้ค่ะ นี่พอหลังจากเขาตูมเขาก็ค่อยๆบาน เห็นไหมคะว่าหนึ่งช่อเนี่ยเขาบานออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ Hortensia สะกดเป็นภาษาเดนมาร์กนะคะ H O R T E N S E A นะคะ Hortensia ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ H O R T E N S I A นะคะ Hortensia ก็น่าจะเป็นดอกไม้ Hortensia ที่เป็นเถานะคะ ลักษณะแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ต้นใหญ่นี้ก็มีอายุหลายปีค่ะพี่น้อง ดูสิคะนี่คือ spring ของจริงค่ะ spring springing up springing out นะคะ out springing out ค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คล้ายๆกับฮูดาเกลียนะคะ เป็นตระกูลเดียวกันค่ะ ฮูดาเกียก็คือมันจะมีหลายสีนะคะ สีขาว สีชมพู สีม่วง ขึ้นอยู่กับสภาวะค่า พี เอช ของดินนะคะ อออกว่าเป็นสีม่วง สีแดงอะไรอย่างนี้นะคะ แดงชมพูออกแดงๆนะคะ เขาจะออกสีแตกต่างกัน แต่ Hortensia นี่เขาจะมีสีขาวค่ะ ออกดอกเยอะมากๆนะคะ ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ ก็จะพาชมดอกค่ะ อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ สวนหน้าบ้านนะคะ ใบแรกแย้ม สวยงามนะคะ ใบคู่ออกมาแบบนี้ค่ะพี่น้องดูสิคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปของมาดามบ้านบ้านสืบสานจามีศิลป์ภาษาถิ่นเรียนง่ายบนจานกินกินสิ่งที่รู้รู้สิ่งที่กินดีกายใจ อยู่ไทยไทยหลั่นล้าในต่างแดนขอบคุณมากๆนะคะที่ กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นเพื่อนกันทักทายกันยาวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืม ติดตามกันทุกคลิปทุก วิดีโอใหม่ๆนะคะ กดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้รับ notification นะคะ notify การแจ้งเตือนนั่นเองค่ะว่าคลิปได้อัปโหลดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็น Hortensia อยู่นะคะ แต่จะให้ดูดอก Magnolia ก็ springing out springing out เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ กำลังจะบานนะคะ ถ้าไม่ติดหนาวเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ อุณหภูมิจะ ติดลบหรือไม่ไม่ทราบนะคะ แต่หิมะจะตกวันอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเรารอชมกันต่อไปนะคะ มาดามบ้านบ้านสเน่ห์ไทย เดนมาร์กจะอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆค่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข สุขภาพกายสุขภาพใจ สถานะทางสังคมมั่นคงยิ่งยวดมีคลิปปังๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.